รีวิวพี่เพื่อน หล่อค่ะ <laughs> ทำไมคะพูดดีเนาะ ถูกแล้ว หล่อหุ่นดีชงมัทฉะอร่อย
พอแล้วพอแล้ว
มาแล้วเหรอโอเคจบการรีวิว พับใหม่ค่ะ
แล้วจะพูดว่าหนูกับใคร หนูจะพูดกับใครคะ
เอาอย่า พูดกับผู้ใหญ่หลายๆคนแต่ไม่ใช่พี่เพื่อน ถ้าข้าพูดว่าหนูกับเองก็จะรู้สึกแปลก
เออข้าก็ว่าแปลก